คลิปของชุมชนคนสุรินทร์ที่ออกมาเผยแพร่กรณีที่มีผู้หญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ซึ่งเข้าใจว่าคงจะ แต่งงานแต่งการกับชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไปเปิดร้านอาหารที่นั่น วันดีคืนดีเธอก็ลอกเอาธงชาติไทยออกไปไม่ใช่หรอกครับเอาธงชาติเอาธงกัมพูชาเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยไปปิดทับเอาไว้ บนธงชาติไทยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือปกติร้านนี้ จะขายดิบขายดี แต่มาวันนี้ขายดิบขายดีไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพอเปลี่ยนเป็นธงชาติกัมพูชาเสร็จปุ๊บ คนก็ไม่เข้าร้าน ทันทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคลิปนี้อันนี้เป็นภาพอธิบายวันก่อนที่เธอได้เปลี่ยน ธงชาติไทยออกไปนะครับแล้วก็ ทำเป็นธงชาติกัมพูชาขึ้นมา มีคลิปที่เธอร้องไห้ไหมฮะร้องห่มร้องไห้ มีเสียงไหมครับ
ពេលគាត់ឡើងមកពេញគាត់មកហើយហើយឥឡូវគេបាញ់ផ្ដាច់ផ្លូវខេត្តទៀតគាត់ថាគាត់ទៅណែបើផ្ទះគាត់នៅនឹងហ្នឹងហើយពួកខ្ញុំជាកូនខ្ញុំបារម្ភគាត់ថាមិនខ្វល់ទេគាត់ធ្លាប់ធ្វើទាហានដែរហើយឥឡូវពួកខ្ញុំអត់មានអារម្មណ៍ធ្វើការ។
กรรมมีจริงนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งกรรมมีจริงนะครับกรณีที่เกิดขึ้น วันนี้มีการออกมาโพสต์ Facebook โดยคุณนันทิวัฒน์สามารถ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็น รองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ คุณนันทิวัฒน์ได้โพสต์ ข้อความเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกำแพงเพื่อกั้นแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาบอกว่าอย่างนี้นะครับ สร้างกำแพงอันนี้คือหัวข้อ หากมียกสองเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จัดให้จบครับ อย่าใจอ่อนอย่าสงสาร ต้องจัดเต็ม ทำลายพยันตรายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้สิ้นสภาพ ที่จะก่ออันตรายในระยะใกล้ กองทัพต้องใช้กำลังเฝ้าบริเวณชายแดนเป็นจำนวนมาก ความมั่นคงอธิปไตยพรมแดนต้องหวงแหนถูกฝ่ายตรงข้ามลอบกัด ยั่วยุท้าทาย ยิงปืนขู่ หากต้องรอให้เขาเริ่มก่อนถึงจะตอบโต้ได้ไทยจะยอมรับความสูญเสียได้มากน้อยขนาดไหน การตั้งรับนานเกินไปก็มีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะอาจจะทำให้พลาดขึ้นมาก็ได้ ถ้าฝ่ายนั้นมีลูกฟลุกขึ้นมาไม่ได้เป็นคนโหดร้าย ไม่ได้ตั้งใจที่จะยุแย่ แต่ให้ดูฝ่ายตะวันตกชิงลงมือก่อนเสมอนะครับ อ้าง Pre-emptive Strike ชิงเป็นฝ่ายรุกซะก่อน รุกรบจบให้เร็วเอาพื้นที่ของไทยคืนมา สร้างกำแพงรั้วทันทีไม่ต้องเกรงใจใครหรอกครับ ไม่มีความสัมพันธ์กันจะกี่ปีก็ตาม ไม่ต้องสน ไม่ค้าขายกับเพื่อนบ้านเช่นนี้ ประเทศไทยไม่อดตาย ส่วนกรณีคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับ หลังจากที่สาวชาวเขมรรายนี้ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วภายในร้านเนี่ยนะครับมีทั้งอาหารไทยอาหารเวียดนาม แล้วก็อาหารกัมพูชา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คืออาหารไทยนั่นแหละครับ ต่อมาปรากฏว่าหลังจากที่มีกระแสสู้รบกันอย่างดุเดือด ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ผู้หญิงคนนี้ก็ได้แสดงความรักชาติด้วยการเอาธงชาติไทยเนี่ยไปวางเอาไว้บริเวณด้านหน้าร้าน เหมือนกับเป็นผ้าเช็ดตีนนะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกผ้าเช็ดตีน ถ้าพูดให้สุภาพหน่อยก็คือผ้าเช็ดอวัยวะเบื้องล่างก็คือเท้า วางอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เอาเทปไปติดทับธงชาติไทยเอาไว้ สุดท้ายได้มีรายงานบอกว่าร้านอาหารร้านนี้ไม่มีลูกค้าไปใช้บริการครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาไม่กินอาหารกัมพูชา ส่วนใหญ่ตอนที่ขายดีเพราะว่าเข้าไปทานอาหารไทยเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ หญิงสาวเจ้าของร้านยังอัดคลิปร้องไห้ตัดพ้อทั้งเรื่องร้านอาหารขายไม่ดี ทั้งเรื่องการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชา พ่อของเธอเนี่ยเป็นทหารกัมพูชาอยู่ที่พระวิหาร ก็เลยพูดออกมาเป็นภาษาเขมรนะครับ บอกว่าในวันที่ไทยปะทะกัน พ่อเธอเป็นทหารอยู่ที่พระวิหาร ลูกอยากให้พ่อเนี่ยกลับไปอยู่บ้าน แต่พ่อบอกว่าไม่ไป พ่อเป็นทหารขอตายเพื่อชาติ อีกอย่างหนึ่งบ้านเราก็อยู่ตรงนี้ จะให้พ่อไปไหน จึงทำให้ฉันไม่มีอารมณ์อยากจะทำงานอะไรอีกแล้ว ตอนนี้ปรากฏว่าเรื่องราวของเธอเนี่ยคุณผู้ชมครับ ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก พร้อมกับมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับ อย่างเช่น ปกติแล้วร้านอาหารกัมพูชาในต่างแดนที่พอจะขายได้ก็เพราะว่ามีคำว่าไทยเนี่ยต่อหลังนะลำพังชื่อประเทศมันชื่อเดียวขายไม่ออกหรอกครับ คิดอะไรผิดไปหรือเปล่า หรืออย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมรักชาติของญี่ปุ่นนั้น เขารังเกียจใครที่เอาธงชาติมาทำแบบนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเป็นเราเราจะไม่เหยียบหรือว่าเหยียดธงชาติของประเทศอื่นนะคะ ไม่ว่าจะในสถานการณ์แบบไหนก็ตาม อีกท่านหนึ่งบอกว่าดันไปแสดงความถ่อยในประเทศที่เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทย อย่างนี้ต้องเรียกว่าทุบจานข้าวตัวเองชัดๆเลย